สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ห้านะคะ วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสายพันธุ์อินทผลัมนะคะ มาให้ความรู้นะคะ สำหรับมือใหม่ที่ต้องการปลูกอินทผลัม อันนี้เป็นสายพันธุ์ทานผลแห้งนะคะ ท่านผู้ชม ที่ไร่ด้วยสองมือแม่ได้ปลูกไว้สามปีที่ผ่านมาต้นนี้ สามสี่ปีนะคะ ต้นนี้น่าจะออกลูกปีที่สอง อันนี้คือประสบการณ์ของไร่ด้วยสองมือแม่ว่าการปลูกอินทผลัมทานผลแห้ง ถามว่าเขาดีไหม เขาดีนะคะ เมืองนอกนี่ปลูกนี่สำเร็จ ขยายขายผลผลิตไปทั่วโลกนะคะ อินทผลัมทานผลแห้ง อันนี้คือสายพันธุ์เดดเลดนัวนะคะ เป็นอินทผลัมสายพันธุ์ต้นๆที่ที่ ตลาดนะคะ ทั่วโลกรู้จักในในในห้างในอะไรก็จะจำหน่ายสายพันธุ์เดดเลดนัว แล้วก็จะมีเม็ดจูนนะคะ เป็นสายพันธุ์ทานผลแห้งที่ ที่ในห้างเขานำมาจำหน่ายนะคะ ถามว่าเมืองไทยเหมาะไหมที่จะปลูก <coughs> คือปลูกได้แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับทำธุรกิจนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสฝาด เขาจะมีรสฝาดแล้วก็แข็ง มันไม่สามารถที่จะทานผลสดได้ คือมันทานได้แต่มันฝาด มันฝาดแล้วมันกลืนยาก มันไม่ใช่ มันเป็นเนื้อก็แข็ง นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็คือไม่ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกนะคะ ปลูกได้ นิดหน่อยได้พอเอ่อ เพื่อเรียนรู้ได้ แต่ว่าไม่อยากให้ปลูกเป็นธุรกิจนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าไร่ด้วยสองมือแม่เอ่อเอ่อลองมาแล้วก็เลยอยากจะมามาแชร์ประสบการณ์มาบอกนะคะ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจ เพราะว่าส่วนมากสมัยก่อนก็จะโดนโดนกันเยอะนะคะ ที่ที่เอามาขายต้นพันธุ์แบบนี้ แล้วมาปลูก แล้วก็พอพอมันได้ผลผลิตมันก็จะฝาดนะคะ มันทำการตลาดไม่ได้ นะคะ ก็ตัดทิ้งกันเยอะ ก็คือมาแนะนำนะคะ ไร่ด้วยสองมือแม่ก็ก็เคยซื้ออันนี้แหละค่ะ มารับประทานสมัยก่อนเนาะ เราซื้อมาทานเอง ซื้อมาทานแล้วก็มาลองปลูก นะคะ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ เกี่ยวกับสายพันธุ์ทานผลแห้งในเมืองไทยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือมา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 แชร์ประสบการณ์ให้ให้ท่านผู้ชมที่ที่สงสัยที่ เอ่อไม่เข้าใจนะคะ ได้ได้พอมีความรู้ ว่าเราควรจะปลูกสายพันธุ์ทานผลสดเท่านั้นนะคะ ในเมืองไทยจะได้ไม่เสียเวลา นะคะท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ชิมอินทผลัมทานผลแห้งให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะจะแข็งนะคะเขาจะแข็งอินทผลัมทานผลแห้งนี่เขาจะแข็ง เนี่ยถ้าเรากัด เขาจะแน่นแข็ง แล้วก็จะฝาดแล้วก็หวานฝาดจะเยอะ อันนี้ก็คือเริ่มเข้าสีก็จะสุกนะคะเริ่มเข้าสี เคยเคยเคยเอาไปแปรรูปนะคะแต่ว่ามันไม่ผ่านนะคะ เคยเอาไปทำแบบว่าที่เขาบอกเอาไปลวกน้ำอะไรเงี้ยก็ไปเคยไปทำอยู่มันก็ไม่ผ่าน แต่ถ้าคนที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือก็คงจะผ่านนะคะแต่ว่าไร่ด้วยสองมือแม่ทำแบบธรรมชาติธรรมดาไม่ไม่ผ่าน เนี่ยค่ะลูกเขาสวยรูปทรงสวยนะคะอันนี้คือสายพันธุ์เดดเลดนัว อันนี้ก็มาให้ข้อมูลดีๆนะคะ จากไร่ด้วยสองมือแม่ เมืองไทยต้องปลูกเฉพาะผลทานสดเท่านั้นถึงจะผ่านนะคะท่านผู้ชม ศึกษาก่อนปลูกสายพันธุ์นะคะ อันนี้คือเพาะเมล็ด เรดเลดนัวเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ อันนี้คือทานผลผลแห้ง แต่เมืองไทยเหมาะสำหรับทานปลูกทานผลสดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คือคือมันฝามันติดคอเนาะก็เลยพูดไม่ค่อยชัดขออภัย <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำท่านผู้ชมอีก ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ไล่ด้วยสองมือแม่ สู้ชีวิตต่อไปนะคะ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ